สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราอยู่ในเกม เอ่อ เอ่อ B B เอ่อ B Bee Master ใช่แล้ว แปลนะคุณ
แม่เรามีฮันนี่อยู่ตั้งห้าร้อย มิลเลียนเรามีอยู่แค่หกพัน
ฉันมีเยอะจังเลยอ่ะ
หรือว่าในการเปิดประตูมิติเธอต้องมีผึ้งเรนโบว์ปะ ดู อ๋ออะไรอ่ะ
ประตูมิติ ไป
กลับมากลับมาอะไรนี่ดูดิ กลับมาที่เดิม
โอเค อ๋อเนี่ยเหรอ เพิ่งเล่นโบทเราสุ่มแล้วนะ
ดูดิ
เอาอีกเอาอีก
ไม่สุ่มแค่หนึ่งอ่ะไม่สุ่มสามอ่ะ
เอางั้นสุ่มสามนะ โอเค
พึ่งน่าจะพึ่งน่าจะโอ
คุณ mission complete
พี นะ
โห โอ พี มาก นี่ โอ พี มากเลยอ่ะ จะสุ่มอีกดีกว่าสามอัน ขออันแรก ฉันจะสุ่ม
พยายามเอาอัน secret อะอัน rare
โอ้ยฉันอยากได้ฮิวดิ ได้แต่อันเนี้ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะ อุ้ย ได้สิบสี่เปอร์เซ็นต์
เปิดก่อน
สามอันแน่ เปิด เปิดต่อ อ่าน ดูซิ โอ้โห ได้แต่เนี้ย ฉันอยากได้ ตัวดี ตัวสิบ เดี๋ยวดูก่อน ตัวสิบสี่
Amazing.
ตัวเท่าไหร่นะ อุ้ยเดี๋ยวนะ ตัวเท่าไหร่อ่ะ ดูดิ ตัวที่ หนึ่ง เปอร์เซ็นต์เหรอ เออ
หนึ่งในหนึ่งพันสี่ร้อย
โอเค ขอร้องเราต้องการตัวดี นะ ลองทำอันนี้ไปกลายเป็นโกดิ เราลองทำอันนี้กลายเป็นโกดีกว่า อันนี้ โอเค อุ้ยเยอะ เฮ้ยเท่ เท่มาก
แล้วยอมรับเราเก่งกว่าเรา ในเกมเนี้ย
อืม
ไม่ต้องกลัว
แกมลิง
ไปทำเป็น rainbow มันน่าจะ damage ยี่สิบเค
เพลงบีสวอมอะ โอเค มาดูสิ แล้วก็อันนี้คือ เราจะ
ได้ Robux ด้วย เอาทำดิ
เอาเราบอก
ไม่
แล้วทำไอ้ยี่ห้า
เออทีมเราโคตรดี
โอเค งั้นเราเกมลิงตรงนี้นี่แหละ อยากลองกดเองจะได้โชค อ๋อ เราจะได้ของดีเมื่อไหร่ กดดิ ได้ไหม
เหมือนจะดีนะ
หยุดแล้วใช่ไหม โอเค
ไม่ไม่มีปัญหาณตอนนี้
โหได้แต่อันเดิม ลุ้น โอ้ยเมื่อไหร่เราจะได้ของดี
การที่เธอจะเอา Robux ไปซื้อไข่ใน shop หนึ่งครั้งอ่ะมันแนะนำให้เธอซื้อ game pass คูณสองโชค
อ่ะ โห พี่โอชิวกาย สกิปที่ตอยเล็ตบี ตอยเล็ตบีอ่ะ คิงบี บีคิงบี โอ้ยฉันแบบ ฮิวเชียมาก อืม นี่ฉันปลดล็อกอันนี้ อันนี้ดีสินะ
ไม่ต้องไป สนใจฮิวช์หรอกมันแรงเกิน
ฉันอยากได้เนี้ย Mystic Mythic Mythic
อืม
น่าจะเติมเติมอ่ะ โอเค เราคิดว่า เราอยากไปด้านเนี้ย แต่มันไม่ได้ นะ อะไรอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะทุกคน
ก็ทำแบบไม่แรงมากๆแต่ว่า
บ๊ายบาย